เกม Minecraft 0.40 นะครับ มาแล้วอันนี้ผมก็ได้ ไปขุดเหมืองเจอเพชรมาโดยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ งั้นเราเดินไปที่อื่น อันนี้ก็ มันมาจากไหน ตัวขุดเพชรครับ เจอ obsidian นะครับ จะได้จอดที่ เราจะมาทำวันนี้กันครับ ทำที่ enchant นะครับโอเคไป ก่อน อันนี้เป็นภาคไทยนะครับไม่ใช่ภาษาอันนี้พอผมจะทำ ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตอนแรกผมทำเด็ก นี่ก็เพชร ผมว่านะ นี่คุณตอนนี้ผมก็ทำตั้งแต่ตอนเช้านะครับ มี เอาไปหมดก่อน กว่าจะได้ทำอะไรนะ เราต้องเก็บเพชรไปได้ถึง นี่นะ เราก็ได้แบบ นี่เราก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเนื้อหมดกัน ข้างหลัง ไปหนึ่ง ไปแค่เป็น ไม่ได้ของตัวนี้ เราก็จะวางเลย หนึ่ง ตัว วางนี่ แถวนี้มันร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้ด้วย ผมก็ต้องไปหาขุดด้วยตามกันเองนะ โอเค ผมยังไม่มีลาพิสนะ เลเวล 4 เลลาพิสผมก็ยังไม่หาเจอแล้ว ไปต่อ ก่อน โอเค โอเค ที่ผมไปขุดได้เจอเหล็กมาเพียบเลยครับ โอเค อันนี้ก็ถ่าน โอเค ผมข้ามมาเลย โอเค ผมก็จะมาจบแล้วตอนนี้ คลิปนี้น่าจะสั้นผมทำแค่นี้ เดี๋ยวเราจะขุดมาต่อแล้วก็หาไปหาลาพิส ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ